เป็นเย็นวันเสาร์กลางเดือนมกราที่อบอุ่นมาก ผมไม่มีความสามารถในการพูดต่อหน้า สาธารณชน พูดอะไรออกมาก็สื่อสารไม่ค่อยสำเร็จไม่อาจบอกเล่าเรื่องราวที่ต้องการจะบอกได้ครบถ้วน ส่วนการเขียนนั้นผมพอจะเอาตัวรอดได้บ้าง สามารถสื่อสารกับคนจำนวนมากได้รู้เรื่องตามสมควร ดังนั้นเมื่อถึงเวลาต้องพูดกับทุกคนที่อยู่ตรงนี้ เพราะไม่มีใครทำหน้าที่แทนผมได้ ผมจึงเลือกที่จะเขียนแล้วอ่านให้ฟังแทนซึ่งน่าจะดีต่อทุกคน และดีต่อตัวผมด้วย Booktopia ไม่เคยจัดงานลักษณะนี้มาก่อนนี่คือครั้งแรก แต่พี่ชาติกอบจิตติเคยมาเจิมร้านให้ครั้งหนึ่ง เมื่อตอนที่ร้านเรา เริ่มเปิดช่วงเวลาดังกล่าว Booktopia ยังมีความเป็นร้านหนังสือน้อยกว่าปัจจุบัน เราเพิ่งหัดเดิน และอยากให้ใครสักคนที่เรารักนับถือ มารับรู้ว่าเรากำลังเดินอยู่ คนนั้นก็คือศิลปินแห่งชาติและนักเขียนฟรีแลนซ์ผู้นี้หลังจากเจิมร้านให้เรียบร้อย Booktopia ก็ทำหน้าที่ร้านหนังสือในเมืองเล็กมาเรื่อยๆสำเร็จหรือล้มเหลวก็ไม่รู้แต่ผมและเป้มีความสุขกับสิ่งที่ทำทุกข์นั้นมีอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ทุกข์เพราะการทำร้านหนังสือ การเปิด Booktopia ช่วยให้ผมได้มิตรสหายใหม่ๆหลายคน และพวกเขาเป็นกำลังสำคัญในการจัดงานครั้งนี้ ซาบซึ้งใจจริงๆและขอบคุณมากครับ เมื่อเราวางแผนจะจัดงานอย่างเป็นทางการครั้งแรกผมก็นึกถึงพี่ชาติก่อนคนอื่น พี่ชาติเขาเป็นคนเรื่องมากในบางเรื่องแต่บางเรื่องก็ง่ายจนนึกไม่ถึง ผมคุยเรื่องจัดงานกับพี่ชาติมาแรมปีแล้ว เคยนัดกันไว้ว่าจะจัดวันที่ 15 พฤศจิกาที่ผ่านมาแต่มีเหตุขัดข้องเพราะสุขภาพของเป้ จึงเลื่อนมาวันนี้เกี่ยวกับงานพี่ชาตินั้นผมคิดอยู่เนืองๆว่าคอนเซ็ปต์ของงานควรเป็นอย่างไร 25 ปีผ่านมาพันหมาบ้าดีไหมหรือ 60 ปีชาติกอบจิตติดีกว่าสุดท้ายก็มา ลงเอยที่การให้เกียรติพี่ชาติเขาเป็นคนมีเกียรติทั้งในฐานะมนุษย์และนักเขียน นอกจากนั้นงานเขียนของพี่ชาติก็มีเกียรติ ดังนั้นผมจึงจัดงานเพื่อเป็นเกียรติแก่ชาติกอบจิตตินี่คือคอนเซ็ปต์ของงาน หลังปีใหม่ไม่กี่วันผมโทรไปสวัสดีปีใหม่และ confirm วันกับพี่ชาติเขาไม่ถามถึงคอนเซ็ปต์ของงานเลยพูดแค่เออเออเออดีดีไปตามภาษาเขาแต่ก็บอกว่ามึงชวนทิวาสิ ทิวาก็คือทิวาสาระจุฑะ บรรณาธิการนิตยสารสีสันซึ่งเป็นครูกับผม ในด้านการทำหนังสือและเขียนหนังสือเมื่อณทิวารับปากว่าจะมาผมจึงชวนพี่พจน์วรพจน์ประพลพันธ์มังกรเฒ่าแห่งโอเล้งซึ่งรับปากว่าจะมาเช่นกันทั้งสามรวมอยู่ที่นี่แล้วและถือเป็นเกียรติอย่างมากสำหรับร้านหนังสือของเรา นอกจากให้เกียรติพี่ชาติงานนี้จึงเป็นการให้เกียรตินาทิวาและพี่พจน์อีกด้วย ขอบคุณพี่ทั้งสามที่เดินทางไกลมา Booktopia บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการที่พี่ชาตินาทิวาพี่พจน์ มาพบปะกันที่ร้านหนังสือไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นง่ายๆบางทีอาจจะแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ขอบคุณทุกคนในที่นี้นะครับการเดินทางไกลมา Booktopia เป็นเรื่องพิเศษอย่างไม่ต้องสงสัย มีคนมาจากเชียงใหม่สัตหีบปากช่องสระแก้วนครสวรรค์ชัยนาทและที่อื่นๆถ้าไม่รักกันจริงคงทำไม่ได้ขอบคุณทุกกำลังใจและทุกความเอื้อเฟื้อที่มีต่อ Booktopia หวังว่าเย็นนี้และคืนนี้คงเป็นช่วงเวลาดีๆของพวกเรา ขอเชิญพี่ชาติพูดอะไรสักเล็กน้อยหลังจากนั้นเราจะมาถามคำถามที่พี่ชาติอาจจะอยากหรือไม่อยากตอบก็ได้ เชิญพี่ชาตินะครับขอบคุณทุกคนครับ
ก็สวัสดีนะก็รู้สึกอบอุ่นดีก็ดีใจอ่ะเพราะเคยมาเปิดร้านเขาทีใช่ไหมวันนี้ก็ได้มาปิดไง มากันครบหน้าครบตา ผม3 คนผมไม่เคยขึ้นเวทีเดียวกันเลยนะในทั้งที่ผ่านมาเพราะไม่เคยนะเรานะ ที่ว่าน่าจะเคยเจอกันแต่ละ3 คนไม่เคยเจอกันเลย ก็อย่าไปทำให้เขาเละแล้วกัน นะ ก็คุยกันสบายๆผมคิดว่านะแล้วก็รู้สึกว่า สิ่งที่ผมเห็นนะ สิ่งที่อ้วนทำเนี่ยนะ มันบ่งบอกว่าเฮ้ยเรายังมีอนาคตสำหรับคนที่ใฝ่หาปัญญา ก็ยังพอมีช่องมีทางให้ทำได้ ก็ดี ดีไหมที่ว่า ดีเลย <laughs> นะคุยกันนะเคยคุยกันที่ว่ามั้งอ่ะ เฮ้ยมาสูบบุหรี่นี่สสเขาให้ทุนอยู่ <laughs> ดูได้นี่ที่เขียวมี อะไรลูกมากินเหล้ากินยาเขาแล้วทำงาน
รู้เลยกินเหล้าทำงานบ้าง <laughs> เมื่อกี้ชาติบอกว่า นานทีปีหนก็คือ จะได้มาเจอกันครั้งหนึ่ง3 คนเมื่อกี้ ปากผมช้าไปหน่อยปากไวว่าจะขาดพี่จะลงจะเรืองมาก็ตั้งวงได้ <laughs> ก็ ผมก็นึกภาพไว้ก่อนแล้วนะฮะว่ามาที่นี่ผมต้องเจอฝูงชนที่หนาแน่นมากเพราะก่อนเข้ามาก็เห็นรถน้ำรถห้องน้ำสาธารณะรออยู่นะ ต้องดีใจแทนอ้วนด้วยเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากงานคอนเสิร์ตของแช่มแช่มลำที่จังหวัดแพร่นะฮะแช่มเขาขึ้นเวทีนี้ชาติมึงไม่ต้องห่วง <laughs> มีคนอยู่ประมาณ8 คน <laughs> อยู่ตรงศาลากลางที่แพร่แช่มลำมาจัด คอนเสิร์ตคือทางผู้ว่าเขาจัดแหละก็คืนความสุขให้ตอนปีใหม่ แล้วก็ผลปรากฏว่าทั้งคืน ก็รอแล้วรอเล่าจนกระทั่งถึงประมาณ สองทุ่มครึ่ง มีแขกอยู่หน้าเวทีก็8 คน พอสุดท้ายก็เลยทางผู้จัดเขาก็เลยบอกว่าเอาถ้าใครผ่านมาก็ให้คนละ100นี่ไม่รู้ว่าอ้วนจ่ายอะไรก็ คนนับกัน <laughs> นี่ผมว่าก็คงเยอะเหมือนกันอ่ะ ส่งผ่านให้นะก่อนตอนนี้
นั่นเราไม่จะสูบก่อน
ใครจะถามอะไรพี่ชาติเริ่มจาก
เพราะว่า เราถ่ายทอดสดนะเราได้ทุนมาจากสสสเขาห้ามสูบบุหรี่
ให้ใครถาม
แล้วก็คือผมมองงี้ดีกว่ามันเราเป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นพี่กันเพราะว่าดูแล้วมันไม่ลูกค้าใหม่ๆไม่มีเลยอ่ะ <laughs> มีแต่พวกขนหนังสือเก่ามาเซ็นทั้งนั้นพูดไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ นะฮะถือโอกาสว่าปีใหม่ก็ได้นะหลังจากนั้นเรามาเจอกันเรามาคุยกันอยากรู้อะไรก็ถามได้ทุกเรื่องอ่ะ นะ ถามใครอยากจะคุยอะไรก็ได้
เดี๋ยวถามก่อนเลยไหม
ถามว่าเจ๊เอ๋แกไปไหนอยู่อ่ะแกปิดร้าน ทำความเดือดร้อนให้เจ๊เอ๋ข้าวมันไก่หรือนั่นนะ
ครับ
เดี๋ยวมาถามเลยเยอะนะ
ครับ
เอาเชิญครับ
เยี่ยมอ่ะ
มึงจะมาโทรทำไมตอนนี้วะ
อันนี้ถามว่าจะไปตอบ มันมีธุระ
โทรอยู่ในนี้ครับมันเลย
มันถึงโทรมาตอนนี้มันไม่รู้ไงว่าเราทำอะไร
เครื่องมือมันผสมกันเยอะครับก็เลย คำถามนะครับ ในทัศนะของคุณคิดว่าจำเป็นไหมหรือว่าจำเป็นแค่ไหน ที่นักเขียนควรจะเริ่มจากงาน realistic วงเล็บเหมือนจริง วงเล็บปิด ก่อนที่จะ คลี่คลายไปสู่อย่างอื่นเพื่อโครงสร้างที่ดีของงานเขียน เหมือนการวาดรูปที่ต้อง study หรือหัด drawing จากของจริงก่อนที่จะตัดทอนรายละเอียดให้เหลือน้อยๆหรือคลี่คลายไปพัฒนาไปสู่รูปแบบอื่น
แล้วพี่การครับ
งานทุกอย่างมันต้อง เริ่มมาจากพื้นฐานทั้งนั้นอ่ะไม่มีใคร ก้าวกระโดดคนที่เขียนเรื่อง ไม่รู้จริงไปก่อนเริ่มไปเพ้อฝันเลยมันก็จะจบเร็ว ไม่มีใครจดจำเพราะมันไม่มีแก่นสารอะไร เหมือนวาดรูปถ้าปิกัสโซไม่ drawing เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนรูปเขาก็คง ไม่สามารถไปถึงคิวบิซึมได้ หรือแวนโก๊ะเหมือนกันทุกคนต้องผ่านการฝึกฝน เหมือนเรา ไม่ฝึกใช้ช้อนเราจะกินข้าวยังไง เราจะพลิกแพลงตีลังกากินนั่นแหละเริ่มก็คงไม่ได้นะ
ก็ง่ายๆเหมือนว่า นักดนตรีอะนะ มันตีคอร์ดไม่ได้มันจะไปแต่งเพลงเหี้ยอะไรได้ ใช่ไหม เอออยู่ มันไม่มีทางอ่ะมันจะดังได้เพลงเดียวแต่มันต้องแน่นนะมันต้องก็รู้ตามคอร์ดเดินอะไรมันประมาณนั้นน่ะนะ หรือไง
ก็มันต้องเริ่มจากกั๊กแรกก่อนแล้วมันถึงก็มีแบนมีกลม ขั้นตอนก็เป็นแค่นี้แหละครับ
คำถามที่สองใครจะถาม เท้า
บางทีผมอาจจะ หลุดคำไม่สุภาพไปบ้างแต่เป็นนิสัยนะคือ เป็นอย่างเงี้ย
พี่ชาติคือพี่ชาติเคยสัมภาษณ์ในถนนหนังสือนะครับ
ก็อย่าโกรธกัน
บอกว่าไม่นึกว่า หลังจากเขียนพันหมาบ้าแล้วเนี่ยมันจะเลยเถิดไปถึงขนาดนี้ คำว่าเลยเถิดหมายถึงชื่อเสียงอะไรก็ตามเนี่ยช่วยอธิบายคำนี้หน่อยครับ
ว่าคือว่าเลยเถิดไม่นึกว่าจะทำให้คนเสียคนได้เยอะขนาดนี้ไง อันนี้มันก็แปลกนะหมายว่าโดยส่วนตัวนะอย่างคำพิพากษาเนี่ยก็ หนังสือได้รางวัลใช่ไหมล่ะ
ครับ
เวลาก็เหมือนกันหนังสือได้รางวัล ก็มีคนอ่านตามรางวัลตามอะไรที่คิดว่าเป็นหนังสือดีอ่ะ
ครับ
แต่ไอ้คำไอ้บานาบ้ามันไม่เคยได้รางวัลไม่เคยอะไรแต่มันก็มีคนอ่านเยอะนะอ่านเรื่อยๆจน26 27 ครั้งแล้วมั้งแล้วก็พบว่าเด็กๆพวกเด็กม.6 เด็ก ที่ยังไม่เข้ามาอะไรซ้ำก็มาอ่าน ผมมองว่างี้นะผมมองว่าบางทีมัน ไอ้เรื่องเพื่อนเนี่ยเรื่องเพื่อนเนี่ยมันเป็นมันมียุคมันตั้งแต่นานแล้วมันก็คงมีตั้งแต่สมัยเกิดมนุษย์นะมันก็มีเพื่อน แต่ว่าไอ้รูปแบบมันอาจจะแตกต่างกันเช่นเพื่อนสมัยยุคหินมันก็อาจจะนุ่งผ้าใบไม้นุ่งอะไรต่ออะไรไป
ไปไกลมากครับ
พูดให้ฟัง ก็มาถามไม่เหรอเขาถาม ก็ตอบเท่านั้นแหละ เดี๋ยวมึงเนี่ย ใช่ไหมอย่างฮิปปี้มันก็มีสมัยก่อนพวกผมก็เป็นแล้วผมก็เจอที่วาก็ไม่เห็นจะเป็นฮิปปี้ด้วยกันมันก็เป็นเพื่อนเฉยๆใช่ไหมมันไม่ได้เกี่ยวเพราะไม่เรื่องนี้มันอยู่มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อ่ะ ผมคิดว่านะ
ครับ
แต่ก็ดีหนังสือก็ขายดีผมก็สบาย
เชิญอาจารย์หยวนครับ
เดี๋ยวมันคือเมื่อกี้เขาถามอะไรนะ
ว่า
<laughs> เดี๋ยว
ว่าไอ้พันมาบ้ามันรู้สึกมันทำให้คนเปลี่ยน
คือ พันหมาบ้ามันก็ มันถ้าเทียบกับอายุพันหมาบ้าคือถ้าเป็นหมาตัวหนึ่งนี้มันตายมาสองรอบแล้วนะ เพราะอายุของหมานี่โดยทั่วไป15 ปีพี่ชาติก็ถือว่าก็ทำจนเลยอายุหมา ใช้แรงงานหมามาก แล้วก็ ผมมี รุ่นลูกๆนะฮะที่จะสืบทอดงานของพันหมาบ้าอะไรแบบนี้แต่เขาเคยถามผมเขาบอกว่า
ให้มาชงเหล้า
ป้า ช่วยบอก ลุงชาติหน่อยว่าไออ่านหนังสือพันหมาบ้านี้ต้องฉีดวัคซีนก่อนหรือเปล่าครับ เขาก็ถามมาอย่างนี้ผมว่าถ้าต่อไปพันหมาบ้าอย่างงานของขุนทอง ไอ้ขุนทองมันพิมพ์ไพ่ยิปซีนะฮะเขาก็จะมีแจกสำรับไพ่ยิปซีพันหมาบ้าผมว่าอนาคตก็อาจจะแจกวัคซีนนะ <laughs> ก็ขอให้มีวัคซีนฉีดกันพันหมาบ้าเหมือนกัน เพราะวันนี้ผมตอนช่วงระหว่างนั่งอยู่ในรถก็คุยกับนาทิวานะฮะก็เรื่องอย่างนี้แหละ ผมคิดว่ามันอาจจะใกล้เคียงกันนะแต่ของ พี่ชาติของเราคง ล้ำหน้าไปกว่านั้นนะเพราะว่านาเขาบอกว่า มันมีงานชิ้นหนึ่งที่บก.เขาเคยยื่นให้นาทิวาแปลก็คือชีวประวัติของอิริค แคปตันนะบอกว่าพออ่านเสร็จแล้วก็ มันก็พูดจริงไปหมดเลยถ้าจริงไปหมดแล้วถ้าพิมพ์ออกมาเนี่ยมันอาจจะมีผลก็คือว่าอาจจะส่งผลที่ทางลบกับเยาวชนมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอันนี้ของอิริค แคปตันนะฮะแต่ของพี่ชานี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะ <laughs> ก็สุดท้ายก็มีการสรุปกันอีกทีก็คือว่าสรุปแล้วก็คือ เวอร์ชันแรกที่อิริค แคปตันเขียนไอ้นี่นะเขาก็บอกผมอีกบอกว่าหลังจากนั้นก็มีการดัดแปลงแก้ไข ก็เป็นพันอิริค แคปตันที่ก็คงจะแบบ ถ้าเยาวชนอ่านก็คงจะ
ต้อม
คืออายุไม่ว่าจะถึง18หรือไม่18ก็น่าจะอ่านได้ผมมีแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวเรานั่งดนตรี ใคร
จบแล้วใช่ไหมจะได้เลิกกัน
จุ๋มคุณหมอจุ๋มมาจากสระแก้วครับ
ครับเชิญ
ก็ อยากถามถึงแนวคิดของพี่ชาติกับนักเขียนสมัยใหม่อะค่ะเมื่อเทียบกับรุ่นของพี่ชาติว่ามีความแตกต่างหรือว่า อะไรจากสมัยก่อนหรือเปล่าคะ แนวคิดของที่ส่งมาให้พวกเรา
มัน
กับเด็กยุคใหม่
ผมว่านะผมว่าบางทีมันต้องมีอะนะเพราะว่า เหมือนสมัยผมเริ่มเขียนหนังสือผมก็มองคนนักเขียนรุ่นพี่รุ่นอะไรก็อีกอย่างคืออาจจะมองเชยไม่อะไรเงี้ยสมมติว่านะผมว่า เด็กๆรุ่นใหม่ที่นักเขียนรุ่นใหม่ขึ้นมาก็มันก็เป็นโลกของเขาเป็นเวลาของเขานะเขาก็มีสิทธิ์จะมองเราสามคนแม่งแก่แล้วยังมาพูดมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าไอ้ทัศนะหลักๆเนี่ย มันไม่หนีกันหรอก ทัศนะความถูกต้องทัศนะของ